ยิงไม่เข้าวะ เฮ้ย ไอ้จงยิงไม่เข้าเหรอวะ
ไปแลนก่อนไปแลนก่อนไปแลนก่อน
รวมแล้ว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 
ไปแลนก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
มีโปรเทคอยู่นี่
เขาเขาเหมือนจะติดโปรเทคจากสภาอยู่
ใช่มันคือผู้เด็กคันนี้มันคือเจ้าของผู้เด็กคันนี้ แล้วกูแม่งเช็ครถเช็คไอ้กู
ใช่ไหมมึงชัวร์ใช่ไหมว่าไอ้เพื่อนตอนอ่ะ
รอบที่แล้วอ่ะใช่ป่ะที่กูขโมยอ่ะคือแจ็คเหมือนกันอ่ะที่มาไก่ตอสอ่ะพี่ชาลีเล่าให้ฟังอ่ะ
ชัวร์เลยใช่ไหม
ต้องโทรถามพี่ชาลี
พี่อ่ะนอกเมืองพี่
ชาลีมาเนี่ย
เจอ
รอบที่แล้วรอบที่แล้วที่ขโมยแบบคนเดียวกันกับรอบที่แล้วใช่ไหม
ไปไปนี่เลย
ไม่จะมารัดจุกมันมันมาอยู่แลนด์ตั้งนานแล้ว
ใช่มัดจุกชัวร์ชัวร์ไอคนนี้เลยคือผมเห็นกับตาเลยไอคนที่มันยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย
ตอนแรกมันก็จะขโมยรถกูแต่รถกูล็อกอยู่
อะไรอ่ะ
สี่แปดอ่ะ
เดี๋ยวสิ
เออมีอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชาลีขึ้นรถหน่อยไปไปดูแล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 พวกมันหน่อยดิ
กินข้าวกินข้าวอยู่
แม่งผมหงุดหงิดเลยอ่ะ
กูไปแล้วน้ำตาก่อน
คนคนทำงานอ่ะ เหี้ยโคตรเซ็งเลย
ขึ้นมาเลย
คนที่มาเอาเราที่แล้วเหรอได้พี่กินข้าวอยู่
ใช่ใช่พี่เห็นพี่ชาลีบอก
แล้วเหลืองแล้วเหลือง มึงเอามึงเอาแม่งเลยนะเหี้ยไม่ต้องคุยเหี้ยแล้วนะไอ้สัตว์ เล่นไม่รู้เรื่องนะเฮีย บอกเพื่อนดิ แล้วกูตามสามสี่ไม่ทันหรอก
ฮัลโหล สะพานสะพานสอนอทางไปอู่อะลงท่อน้ำไปแล้วอ่าสี่อะ เอาท่อน้ำอะท่อน้ำหลังสอนออะท่อน้ำหลังสอนออะ มันติดมันติด
อยู่ข้างบนปะ
ใช่ใช่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ขึ้นไปก่อนเลย เล่นเฮียอะไรไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ ถ่ายรูปมาตอนนั่งบนรถไปดิ พี่ยังไม่เข้าวะ ยิงไม่เข้าวะ เฮ้ย ไอ้จงยิงไม่เข้าวะ ไอ้ไปตีรถบัสปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจงอามสิยิงไม่ทะลุ
เออใช่ปะ
ใช่ยิงไม่ทะลุ
มึงขโมยรถมึงก็ไม่ดูคนเลยสัส รถบัสปะเนี่ยเฮียยิงไม่เข้าอ่ะ รถบัสปะ
น่าจะ
ล้อก็ยิงไม่แตก เนี่ยดูดิ ลงมาได้แล้วหนุ่มรถบัส ล้อก็ยิงไม่แตกนะ
ฮัลโหล เหินยี่สิบสี่รางน้ำมันติดอยู่บนตึก เออมันติดอยู่บนตึก
ปล่อยมันชนจนพังก็ได้
มันติดอยู่บนตึก
แตกแล้วแล้วทำไมเอ็นี่ยิงไม่ตกวะ มึงจะเอาไงกับมันอ่ะ เรียกเพื่อนไปดิ เรียกบางวันนี้เจ้าของรถอะ
ได้ครับ
ขอบคุณหนึ่งร้อยบิตครับจอดี้ มันยิงไม่ไอ้นี่มันยิงไม่ตกเว้ยคนดู คือไงมันก็ยิงไม่ตกอ่ะมันยิงไม่ตกอ่ะทำไงอ่ะ
ไม่รู้
รถไม่น่าบังเพราะพี่ยิงล้อแตกอยู่นะเมื่อกี้สองล้อ เฮ้ยแต่ล้อก็ไม่แตกทีวะ
ไม่ล้อมันหายแตกแล้วปะเนี่ย
เออ
เนี่ยล้อมันหายแตกแล้ว
เออใช่ปะ
ใช่
ล้อยิงไม่แตก รถบัสไอ้เหี้ย รถมันบัสอันเนี้ย
ตอนผมขับก็ปกตินะ
มันไม่ยอมลงอ่ะเอาไงอ่ะรถมันบัสอ่ะมันไม่ยอมลงอ่ะ เนี่ยดูดิเมื่อกี้ผมยิงผมยิงแตกสองยางกับกับตาเลยดูดิเห็นปะยางกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย มันไม่ยอมมันไม่ลงก็เอาไปให้มันไปหน้าหน้าเรียกนายกมาก็ได้รถมันบั๊กอ่ะไม่ยอมลง
บั๊กยังไงวะ
กูยิงล้อไปแล้วแล้วยางแตกสองยางแล้วยางกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเห็นปะ
ยิงคนไม่ได้ยิงคนได้ปะ
ยิงคนก็ไม่ร่วง
รถมันบั๊กแล้วมันก็ไม่ยอมลงนะดูดิมันยังดิ้นรนอยู่นะ เนี่ยขนาดมันรู้ว่ารถบั๊กมันก็ยังไม่ลงนะ ดูดิ
ว้าว ถ้ามันจริงมันถอยหลังลงได้นะตรงเนี้ย อาร์สามสี่อ่ะ
เรียกนายกไหม
เรียกแล้วผมโพสต์ในทวิตไปหรอก
รถบัสก็ไม่ยอมลงไอ้เหี้ย บ้าเปล่าวะ เรียกนายกมาเลย
ลงแล้ว
มึงรออนิเมะมันได้ตัวมันบั๊กป่ะกูอยากรู้
ตาย ตายแล้ว
ตายแล้วเหรอ เนี่ยยางเหมือนเดิมไหมยางไม่แตก รถน่าจะบั๊ก
ทำไม รถบักแล้วเหรอ
เออแล้วเมื่อกี้กูเรียกให้เขาลงเขาก็ไม่ยอมลง
แต่มึงลองขึ้นรถดิไอ้บิน
เดี๋ยวกูลงไปให้บัง
ก็ลงเออ เป็นเฮียอะไรวะตอนนั้นกูยิงไม่หล่นยิงไปตีที่กระจกหน้า
ไม่ไม่แต่ว่าจริงๆยางมันก็ต้องแตก
เออกูยิงยางแตกกับตาเลยใช่
ยิงยางมันแตก
กูยิงยางแตกกับตาเลยเมื่อกี้
ยังไงก็ต้องแตกเสียงยางมันแตก เนี่ยก็ล่วง
เดี๋ยวเรามันขึ้นมันขึ้นหน่อยดิ ขึ้นดิ อ๋อเราขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยขับไปเรื่อย ยางบดปะ
แตก ยางแตกอยู่
มึง burn ยางดิมึง burn ยางดิมึง burn ยางดิ ยางหน้ายางหน้ายางหน้า burn เป็นป่ะ
ไม่
กด spacebar W ครั้ง หลบกูเอง อ่ะ burn ยางหลังก็ได้ อย่างเนี้ยแตก ไปที่ตัวมันทั้งนั้นอ่ะไปไปเถอะทิ้งรถไปเลยพาวดีกว่า
ไอ้วินถอยหลังลงได้ป่ะรถอ่ะ
ไม่ได้เพื่อนต้องพาว
เดี๋ยวพาเอาก็ได้มั้ง
พาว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 
เออ
ไม่แล้วรถบัสมันก็ไม่ยอมลงด้วยนะเฮียตอนแรกอ่ะกูก็ว่าไอ้เฮียยิงยางไม่แตกกูไล่ยิงมาตั้งแต่ลายเหลืองอ่ะ
ยิงยางไม่แตกด้วยเหรอ
เออเป็นที่ตัวเขาอ่ะแต่เมื่อกี้เปตีขึ้นไปปุ๊บแตกปกติ
แต่ถ้าตัวมันบั๊กมันจะไม่ตายนะ
นั่นมันจังหวะรถบั๊กกันมั้ง
ไม่รู้ว่าแต่แทงไปสองทีนะสภาพเป็นแบบนั้น
แต่หมายถึงว่าเอายังไงอ่ะแล้วจะเอายังไงอ่ะ
มันเป็นประชาชนเนี่ย
ไม่แต่แต่สุดท้ายมันมันก็ไม่ควรป่ะ
แต่สุดท้ายมันเคยมาขโมยทียี่สิบไก่ตอสอ่ะเสียไม่ได้รับไหมล่ะ
มีรูปผมมีรูปอะไรอย่างเงี้ยเอาเอามันไปให้สภาอะไรมาโดนปรับเล่นน่ะ
เออมันขโมย
มันเขาจะให้เราจัดการเอง
มันขโมยพรมแดงกันนะเว้ย
ไม่ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดทำอะไรมันไม่ได้เพื่อนเพื่อนมันก็ต้องรับผิดชอบป่ะไอ้เหี้ย
ก็ไม่ได้ดิพี่เพื่อนมันจะรับผิดชอบ
เออไอ้เหี้ยก็เพื่อนมันเป็นคนนำร่องไม่ใช่หรอมันเสียไม่ได้ก็รับจบดิสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปหาไปหนึ่ง เอามือถือเสียไม่ได้เลย
โอเคครับ
คนนี้ไปไป
อันนี้คือเขาอยู่กับเสียไม่ได้เลยเหรอ
ไม่เขาเคยมาขโมยไก่ตอสทียี่สิบแล้วเหมือนเขาคิดว่าทำได้มั้งเขาก็เลยมาขโมยต่อ
ที่แล้วผมแม่งอย่างขึ้นไอ้เหี้ยแม่งคนงัดร้านอยู่ไอ้สัตว์ แม่งหลูบพังแบบพังเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรช่างมัน คนยิ่งงุนงิดอยู่ได้สัตว์ หาที่ระบายลมซะหน่อย
เราไม่ต้องคุยกับสภาก่อนเนาะ
คุยเหี้ยอะไรอ่ะ เออแต่จริงๆก็ควรคุยนะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเสียไม่ได้อ่ะ
ใช่
แต่มึงเข้าใจมึงเข้าใจภาพปะว่าไอ้เหี้ยตอนอ่ะเคยพาเขามาขโมย นึกออกไหม
อืม
เออ แล้วเขาก็มาขโมยอีกด้วยตัวคนเดียวซึ่งเขาภาพจำภาพมาจากไหนก็จำมาจากไอ้ตอนไงถูกปะ
ก็ถูก
คุยก่อนแล้วกันถ้างั้นอ่ะไอ้เหี้ย
ไปแลนก่อนไปแลนก่อนไปแลนก่อน
รวมแล้ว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 
ไปแลนก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
มีโปรเทคอยู่นี่
เขาเขาเหมือนจะติดโปรเทคจากสภาอยู่ ไอ้ชุบเขาขึ้นมาก่อน
ไอ้หนุ่มตอติอยู่ปะ
ไม่ไม่น่าจะอยู่ครับพี่
รู้จักคนชื่อแจ็คไหม
แจ็คแจ็คไหนอะครับ
แจ็คเพื่อนตอนอ่ะ
แจ็คเพื่อนไม่รู้จักอะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามคนในแก๊งให้
เมื่อกี้น่าจะเอามันมาด้วยนะ
เออทำไมไม่เอามันมาด้วยวะ
แป๊บนึงนะครับ
ไม่อย่างมากมันก็อยู่กับหมออ่ะ
ให้ผมไปดักโรงพยาบาลให้ก่อนเวลางั้นอะ
เออ
บอกว่าไอ้โจ อยู่แลนน้ำตาล รถเต็มรถเต็มตอนนี้รถเต็มอยู่
รถกูว่างให้กูไปรับปะล่ะบอกไอโจอ่ะ
มันมันอยู่สภา รับมันเด็กไปรับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
โทรหามันด้วย
ฮัลโหลปิ้ง
มึงมึงโทรหามันเลย
ปิ้งโทรบอกพี่เกดหน่อยว่า เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับกำลังมาครับพี่
ไปคุยอะไรเราไหมล่ะพี่
เออเออ
จะได้เอามันไปด้วย
ให้ไปแลนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่พี่แลน
โอเคครับได้ครับได้ได้ได้ครับ
ก็เสียรูปร้านหมดเลย
ใช่โอ้ปวดหัววะไม่อันเนี้ยมันรอบสอง
มีรอบ
รอบแรก
นี่รอบสองด้วยเหรอ
ใช่ตอนแรกอ่ะรอบแรกอ่ะมันขึ้นที่แลนเขียว
อ่ามัน
ผมบอกว่ามันจะขับมันจะขับไปไหนบอกอ๋อเปล่าครับผมแค่ลอง
อืม
อ่าแล้วทีนี้ผมไปผมไปจอดไว้ทิ้งไว้ร้านปั๊มหอยผมขับออกมาผมเห็นเลยว่าแม่งกำลังขึ้นรถผมก็ตะโกนบอกว่ามึงจะเอาไปไหนมันก็ขับไปเลย
อืม
อืม
ตั้งครับเดี๋ยวซ่อมสีแปดสีน้ำเงินนะครับ
ไม่แล้วเสียรูปหมดเลยไหมหรือว่าหรือว่าแค่รูปเพื่อนหมดเลย
เสียเสียหมดทุกร้าน
เสียคือให้เสียคนอื่นเหรอ
ใช่เสียให้โอเวอร์เสียให้บีจีใช่ปะ
แก
มีโอเวอร์ไหมแอมนะเออ
เออเสียโอเวอร์ไปเสียบีจีไปอ่ะ
ได้ตอนไหนตอนเนี้ย
ไม่ไอไอไปตีถ้ามึงรู้สองสักสองร้านแรกอะมึงก็ไล่ได้แล้ว
แค่ร้านแรกพอแค่ร้านแรกก็รู้แล้วพอเลยจบเลย
ร้านแรก รอบเก่ามันห้าสิบสี่สิบ สี่เอ็ดเนี่ยอีกสามนาทีอีกสามนาทีร้านบน
เออถ้างั้นมึงก็ไล่เลย
ก็ก็ไล่จากร้านบนแล้วก็เอาทุกร้านอ่ะ
เอาเวลา
ร้านบนร้านบนแล้วก็อู่เก่าแล้วก็มือสองเออต้องไล่
รูปเดิมเราอ่ะ
มีคนมีคนงัดใช่ปะกูจะได้งัดให้
มึงงัดเลยมึงงัดเลย
มึงมึงงัดเลยมึงงัดเลย
มึงงัดกูหมด
คนเราอยู่เฉยๆไม่เป็นยังไงวะเฮียสงสัยว่าไอ้สัส
กระเป๋าเก้าหนึ่งสี่ค่ะ
สรุปเจอตัวยังอ่ะเบน
เรียบร้อยแล้ว
เจอแล้วพี่
ถ่ายรูปมันไว้ด้วย
ไปอ่ะ
แต่ถ่ายก็ทำเลยไม่ได้มันมันประชาชนนะไม่มีอะไร
ประชาชน
เหมือนมันไม่มีอะไรจะเสียทรงแบบไม่มีอะไรเสีย
นั่นน่ะ
เออมันนี่อะไรเสีย
ชีวิตชีวิตมันไม่มีเฮียอะไรให้เสียดีกว่า
เรื่องเหรอ
เออ
รอเฮียเลยขโมย อาร์ สาม
มีคนมาขโมย อาร์ สามสี่ไม่ว่า
งัดร้าน
เฮีย
ขโมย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 ไม่ว่านะขโมยขโมยไล่นี่ด้วย
ไงพี่
ทำให้เราเสียรูปร้านทั้งหมดด้วย
เออก็จริงเนี่ยต้องเอารูปไปเลยเนี่ยไม่ไล่ไปเลยเนี่ย
เออ
สามนาทีแล้วพี่ไปไหมต้องไปแหละไอ้เหี้ย
ปั๊มบนปั๊มบน
ไปปั๊มบนกันไป บังไงบังเอารูปร้านคืนก่อนว่าหรือไง
ฮะ
เอารูปร้านคืนก่อนปะ
โดนโดนใครขโมยไปหลุมร้านอ่ะ
มีบี
มันโดนมันโดนตอนขโมยเราขโมย
จี
อาร์ สามสี่ อ่ะพี่ หลุดร้านมาพอดีเราเสียรูปร้านหมดเลยเพราะเราเสียรถ
ไล่รถอยู่ด้วยไงตามหารถอยู่
แล้วเงินทางนั้น
ทำไมวะ
สองแสนใช่ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นมันมีผมงัดคนเดียวด้วยไงประเด็นน่ะ
ทำทำไม
มันทำเพื่ออะไรดีวะใช่ไหมพี่
เออเนรคุณแผ่นดินชิบหายเลย
เออนรก
จ่ายเงินแก๊งกันด้วยครับพรุ่งนี้เซิร์ฟปิดไม่เวลามาเก็บครับวันนี้วันสุดท้ายครับ
นี่รถกูจ่ายยัง
อ่ะเขาคือเขา
จ่ายแล้วครับ
มันมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วมันขโมยรถเราตอนที่เราทำงานอยู่ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่
เออแป๊บเดียว
มันขโมยดียี่สิบใช่ป่ะพี่รอบแรก
อีกแล้ว
ใช่ครับ
เราขโมยที่ยี่สิบ
ว่าไงมัง
พี่บิน
เออ
มันเอา อาร์ สามสี่ ออกไปแล้ว
มันเอา อาร์ สามสี่ ออกไปอ้าวแล้วมันเอา อาร์ สามสี่ ออกไปได้ยังไงอะ
ไม่รู้มันเอาออกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
กำลังไล่อยู่แป๊บนึง
อยู่ตรงไหน
เอ่อทางที่หลอม
มันเอาอีกแก้ว
ที่หลอมมึงมึงไม่ต้องวางมึงทำตามไปเรื่อย
ๆไม่อะไรอ่ะ
ที่หลอม
แล้วมันแล้วมันเอา อาร์ สามสี่ ไปได้ไง
ท่าเรือไม่รู้มันเอาลงมาได้ยังไง
กล่องคอมปะ
ไปท่าเรือท่าเรือ
ทำไมไม่เผาวะ
เอ่อเลี้ยวไป
สภาน่าจะไม่รู้เพิ่งแบบว่ารู้
ทางไหน
เดี๋ยวไปสภาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออ
แป๊บนึงพี่
อยู่ไหนแล้ว
คาดคาดแป๊บนึง
คิดว่ามันไปทางไหน
เอ่อคิดว่าไปทางไหนคิดว่ามัน
มันมาทางสภาถูกไหม
ใช่ใช่สภาแต่ตอนนี้มันเป็นทางแยกระหว่างไปท่าเรือกับไอ้นี่ไงกับไอ้ตรงที่พาวรถพี่เห็นไหม
อ่า
เออ ตอนนี้ผมคาดกันมาตรงนี้
เหมือนจะเจอนะไม่รู้ว่าใช่ไหม
อย่าบอกพี่พี่บอกพี่บังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพาวรถนะมันใช้อยู่
เออ ไม่ใช่นี่ จี ที บี แล้วมันก็ไปเอาลงมานะ
ลงได้ไง
อืม ไม่น่าเจอแล้วว่ะไอ้เหี้ยช่างนั้นอ่ะ
ตอนแรกมันอยู่บนรถหมอไงมันทำอะไรไม่ได้
มันอยู่บนรถหมอคือ
มันให้หมอมาส่งที่เดิมเนี่ยที่ที่มันสลบเนี่ยแล้วมันก็เอารถลง
อ๋อหมอมาส่ง หมอนี่ก็เสือกเป็นคนดีนะตอนกูให้ไปส่งไม่เคยไปเลย เดี๋ยวกูไปอวนทั้งนั้นอะ เจอแล้วโทรมา แต่กูรู้สึกว่าเหมือนตัวมันบั๊กปะ เราถ้าเกิดว่าเจอ
คิดว่าเป็น
ถ้าเกิดว่าเจอแต่ถ้าเกิดตัวมันบั๊กมันก็ต้องไม่สลบไหม แต่กูงงตรงยิงล้อแตกกับล้อไม่แตกนี่แหละ
ใช่ถ้าตัวมันบั๊กมันต้องถ้าตัว ถ้าตัวมันบั๊กมันต้องไม่สลบ
แต่กูขึ้นไปสามสี่มันครึ่งหลอดไง ถูกไหม
ใช่มันครึ่งหลอด ครึ่งหลอด
ลองซ่อมก่อนนะช่างซ่อมหน่อยครับ
พี่บิลลี่สวัสดีครับพี่เลิฟ
สวัสดี น่าเบื่อไปเฮีย คนประเภทนี้ ชีวิตแบบไม่มีเฮียจะเสียกระเป๋าเบอร์อะไรครับ
หนึ่งหนึ่งสองครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ subscribe ครับน้องดีมอยู่ด้วยกันไปนานๆครับลูก
ไอบีมึงไล่มึงไล่มันเหรอเมื่อกี้
เดี๋ยวไปแยกอื่นดีกว่า
ไม่เจอ มันคาด มันเอามันเอารถรถพี่ไปอีกแล้วอ่ะไอ้ผู้พาวนะ
ไปคิดมากคิดไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็คูณคูณ
<laughs>
SMD ไป
มันฉุนตรงที่มันทำเราเสียรูปร่างไง
ชั่วโมงละสิบใบอ่ะบางบอกอ่ะ
ก็คิดไปดิล้านหนึ่งได้เท่ากันเท่าไหร่ก็มันก็ต้องจ่ายให้เราอ่ะ
เรียบร้อยครับ
แต่ประเด็นน่ะคือมันไม่ใช่คนใน SMD ไงพี่เข้าใจไหมแต่ว่าสิ่งที่มันทำแบบเนี้ยก็เพราะว่ามันอ่ะเคยมาทำกับ SMD get ปะ มันเคยมันเคยมาขโมยรถเออมันมีมันมันมันเคยมาขโมยรถไก่ตอสอะรอบหนึ่งมันก็เคยคิดว่าขโมยได้มั้งกูว่า
มีคนปูทางให้มันเหรอ
เพราะตอนขโมยรอบนั้นก็ไม่เห็นโดนอะไรนี่
ตอนที่มันขโมยรถไอ้ตอนแล้วใครเป็นคนรับอ่ะไอ้ตอนอ๋อไอ้ตอนไม่โดนเหรอ
ก็ไอ้ตอสเป็นคนรับไง
อ๋อ
เหมือนตอนนั้นก็ไม่ได้เห็นมีใครทำอะไรมัน
อืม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 
เอาไงอ่ะ
ให้กูเป็นคนเลวก็ได้เดี๋ยวกูจัดการในแผนเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอมึงเชื่อกูเลยเดี๋ยวมันก็ขับมาอ้อนเราอยู่แล้วเชื่อกูไหมล่ะ
อืม
มันอยากมันต้องมันมันต้องขับมาให้เราไล่อยู่แล้วเชื่อกูเลย มึงขึ้นรถเราเลยมึงเชื่อกูดิเดี๋ยวมันขับมามันมันขับรถมาให้เราไล่แน่ มึงไปตามหาตัวมันมาดิ
ตูดอีกรอบหนึ่งเหรอพี่
เออมันให้หมอกลับไปส่งที่เดิม มันเฮี้ยตรงที่ว่ากูยิงล้อรถมันอะล้อรถมันอะไม่แตกไม่ตอนมันนั่งบนรถอะแต่พอมันลงรถกูยิงล้อแตก
ใช่
ใช่ไหม ไอ้โจอยากคุยถ้ามีเรื่องกับผู้ใหญ่
สามเจ็ดศูนย์
ต่อหน้าเท่านั้น
แล้วบ้านเสียไปได้มาแล้วครับพี่คุยเลย
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอดีพอจะรู้จักคนที่ชื่อแจ็คไหมฮะที่เป็นเพื่อนตอตตีครับ
คุ้นๆอยู่ครับ
คือคือผมจะบอกงี้ก่อนครับคือครั้งแรกอ่ะเขาเคยเขาคุยกันครับเอ่อที่ยี่สิบใช่ไหมครับ
ครับ
เหมือนกับว่าทำกับตอสได้แหละครับแล้วตอนนั้นนะพวกผมไม่ได้เอาเรื่องอะไรแต่ว่ามีบอกตอสด้วยว่าผมอยากมาทำอย่างนี้อีก เพราะว่าแล้วถ้าขโมยปกติยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับพี่
ครับ
แล้วตอนเนี้ยคือเขาขโมยเอ่อ ตอนที่พวกผมคุมร้านอยู่ครับแต่พอ
มา
ไปตีผมเสียรูปร้านหมดเลย
มันมีผลใช่ไหมครับ
ขั้นไหน
ใช่ครับ คือหลังๆก็ผมตอนเนี้ยผมพูดตรง คือ ผมก็ไม่ได้อยากมีเรื่องอยากคุยกับตอตติมากกว่า
ใช่ครับคือตอตติน่าจะมาเย็นนี้ครับคืนนี้ครับวันนี้ตอตติมัน
ประมาณกี่โมงพอจะบอกได้ไหมครับ
พี่เพื่อนโดน
ประมาณทุ่มสองทุ่มครับวันนี้
ได้ครับได้ครับพี่
ได้ครับ
เต็มครับ
เพราะว่าแจ็คแจ็คน่าจะเป็นเพื่อนตอตติแต่ว่าแจ็คมันไม่ได้อยู่ไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าแต่สมมติว่าอยากคุยกับอยากคุยกับเอ่อตอตติครับประมาณสองทุ่ม
ได้ครับพี่ โอเคครับ
ได้ครับขอบคุณนะครับ
พี่
ครับครับขอบคุณครับ
ที่ไหน
บิลลี่ฉุนเหรอ
บางแล้วอูเปา
น่าจะเหมือนป่ะพี่
เหมือนแบบไปขโมยรถแล้วทำหลูเขาพังหมดเลยไง
อืมแต่จริงๆมันก็ไม่ได้
เขาพ่นร้านอยู่เหรอพี่แล้วก็เหมือน
ใช่
ร้าน
เขาเขาเล่นร้านอยู่แล้วไปขโมยตอนจังหวะนั้นไง ใช่อันนี้แรงอันนี้แรง
อะไรนะครับพี่เปา
ใช่แล้วพี่เปาพอรู้จักเขาไหม
เปล่าบิลลี่มึงขึ้นเหรอตกใจพี่ตกใจ
ไม่เพราะว่ามันทำมันทำงานอยู่ไงพี่ get ใช่ไหมครับ
นึกออกนึกออก
มัน มันมีผลกระทบส่วนรวมส่วนรวมเลยอะ
ใช่ใช่แล้วกระทบเยอะใช่ป่ะเมื่อกี้
ใช่ครับคือผมคุมอยู่แปดล้านแล้วน้องบอกว่าคุมอยู่แปดล้านแล้วพอเขาโดนขโมยรถเสียหมดเลยครับแปดล้าน
เก้าแปดศูนย์ครับ
โอ้โห เยอะ
ฉีฉีฉี
เดี๋ยวเรารอคุยกับตอสก็ได้ครับเพราะว่าต้นเรื่องคือเขาอ่ะเคยมาขโมยกับตอสครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นพวกผมปล่อยไปไม่ได้เอาเรื่องอะไรครับ แล้วเหมือนว่าเขาคิดว่าเขาทำได้อีกมั้งครับเพราะว่าตอสเคยมานำเขาไง
ครับ
อันนี้น้องผมน้องผมก็งงไงแล้วเห็นแบบน้องผมอยู่ SMD เขาโดนแทงที่แลนด์เลยอะ
ใช่ผมฉุนนิดนึงอันนี้เขาต้องต้องขอโทษด้วยครับอันนี้
ไม่เป็นไรครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
เพราะว่ามัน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 
เข้าใจว่ามันเสียมันเสียมันเสียแปดจุดอืมเข้าใจครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุยตอนเย็นทีเดียวก็ได้ครับพี่เปา
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอโทษขอโทษ
ขอโทษนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เยอะทำไมอ่ะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.